โอเค กลับมาพบกับช่างโก้นะครับ ในช่องของช่าง Ko story นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาความรู้เรื่อง การติด power meter นะครับ เพื่อไปวัดค่าของกระแสของเครื่องจักรนะครับ เดี๋ยวจะต่อ wiring นะครับ ประกอบร่วมกับ CT นะครับ หลังจาก wiring เสร็จก็จะไปติดตั้งในงานจริงนะครับ ก่อนนี้มาอยู่ที่หน้างานจริงครับ หน้างานจริง นี่เป็นตู้ที่ทำไว้ครับ ตู้ power meter นะครับ ไฟ ที่จะจ่าย power meter 3 เฟสนะครับ เราจะเอาจากตู้ load center นี้นะครับ ส่วนนี้นะครับเป็น CT นะครับ CT 200 นะครับ ทับ5ครับนี่200ทับ5ก็จะมาใส่ วัดกระแสตัวนี้นะครับ ก็ลักษณะการคล้องของ CT นะครับ นี่เราจะคล้องแบบนี้นะครับสองเขาคล้องเข้าไปที่สาย power นะครับ เพื่อจับกระแส แล้วก็แปลงกระแสนะครับ มายัง power meter ตัวนี้นะครับ เพื่อโชว์กระแสนะครับ ทิศทางของการเข้านะครับ สังเกตนะครับ ไฟเมน จะเข้ากระแสจะไหล ออกคล้อง CT ต้องผ่าน หันหน้าเป็น P1 นะครับ อันนี้เป็น P2 นะครับ ทางการไหลของกระแสนะครับ ออกมาจากด้านล่างคือสายเมนนะครับ พุ่งเข้าไปนะครับ พุ่งเข้าไปที่ P1 ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ หน้า P1 เป็นโค้ด P1 นะครับสังเกตครับ แป๊บนึงนะครับ เป็นโค้ด P1 แล้วก็ไหลผ่านมายัง P2 นะครับ มาเข้าหัวเบเกอร์นะครับ แล้วก็เข้าใต้ออกไปโหลดนะครับ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็หลังจากติดตั้ง CT เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าสาย CT แต่ละตัวนะครับ ตรงนี้เป็นการต่อสาย CT นะครับ ด้าน secondary นะครับด้านทุติยภูมินะครับ กระแส ก็จะถูกแปลงออก ไปอ่านค่าที่ power meter นะครับCT ตัวนี้ที่ผมจับอยู่นี้เป็นเฟส1นะครับ เฟส1ก็จะไปเข้า terminal ที่ผมทำไว้นะครับ S1 S2 นะครับ ก็คือ S1 S2 นะครับ S1 S1 แล้วก็ S2 ครับ ของเฟสที่ 1 แล้วก็เฟสที่ 2 เฟสที่ 3 เดี๋ยวผมจะเข้าให้ครบทุกเส้นนะครับ หลังจากต่อ wiring เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามา test ระบบกันนะครับ ก็จะเปิดเบรกเกอร์ main ใหญ่ขึ้นนะครับ เบรกเกอร์ของระบบใหญ่ แต่ตอนนี้ระบบยังไม่มีกระแสนะครับ เพราะยังไม่ได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เปิด power meter เซตค่าก่อนนะครับ เซตค่า CT ครับ ก็ไปเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราจะเปิดซิงเกิลครับ เบรกเกอร์ซิงเกิลเพื่อเซตค่าของ power meter นะครับ อันนี้จ่ายไฟไป power meter แล้วนะครับ อันนี้ไฟ power meter ขึ้นแล้วนะครับ เราจะเซตค่าครับโดยกดเมนูนะครับ เมนู แล้วก็กดค่านี้นะครับ คลิก unit จะเลื่อนหา info ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ info แล้วก็ เลื่อนไปอีก เลื่อนไปอีกครับ ไม่ใช่ unit insert ไปที่ insert นะครับ อันนี้คือ กระแส CT นะครับ เซตไว้ที่ 200 นะครับ 200 กระแส CT 200 แล้วก็เป็น secondary 5 แอมป์นะครับตะกี้เข้า 200 นี่ 5 แอมป์ นี่ก็โวลต์ นี้เรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะไปเซต ค่าของ address นะครับ address address หา address นะครับ อันนี้คือ address นะครับ address เราก็เซตไว้ที่ เซตไว้ที่ 20อันนี้เซตค่า CT กับ address เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ออกนะครับ กลับสู่หน้าหลักนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ สังเกตนะครับโวลต์ด้านบนนะครับ แอมป์ นะครับ แอมป์แล้วก็วัตต์นะครับ ก็เดี๋ยวรอให้มีโหลดก่อนนะครับ CT ตัวนี้จะจับกระแสแล้วก็ เข้ามาอ่านค่าให้กับ power meter นะครับ โชว์สถานะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้เอาความรู้เรื่อง power meter นะครับ ประกอบร่วมกับ CT นะครับ วัดค่าของ กระแสที่ตัวเบรกเกอร์นี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบในคลิปที่ผมทำนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องช่าง Ko Story ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับ